อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือยอดถูกใจในแพลตฟอร์ม Instagram นะครับสำหรับคนมียอดไลค์น้อยนะครับยอดถูกใจน้อยก็สามารถเพิ่มยอดถูกใจนะครับตามผมได้เลยนะ อ่ะให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ครับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด นะสำหรับคนที่ต้องการที่เข้ามาก็สามารถ search ไปว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีดได้เลยนะครับ อ่าหรือว่าจะคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยผมในการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะจะได้ไม่ search หายุ่งยากนะครับ อ่าพอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะนั่นนี่เขาได้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะครับ อ่าก็จะเป็นการสมัครใช้งานนะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลนะชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยนะทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับจากนั้นก็อย่าลืมนะติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับอัตโนมัติทุกครั้งเลยนะแล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็กดสมัครใช้งานใน Gmail Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกใน Google ไปได้เลยนะครับ พอทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมชื่อผู้ใช้นะครับแล้วก็รหัสผ่านในการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปนะก็กดลงชื่อใช้ใน Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะ ก็กดลงชื่อใช้มาเลยนะครับ อ่าในการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะหน้านี้เป็นหน้าประวัติการซื้อนะให้คุณผู้ชมคลิกคลิกไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะ อ่านั่นนี่จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้หลายแพลตฟอร์มตัวนี้เลยก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram นะครับ TikTok นะครับ YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ นะก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้เลยนะครับ ตัวนี้คุณสามารถเลือกใช้ได้เลยนะ อ่าตอนนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็เลือกที่ Instagram ตัวนี้เลยนะครับจากนั้นอ่าหมวดหมู่ตัวนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้หลายหมวดหมู่ตัวนี้เลยครับตัวนี้ผมจะเลือกใช้หมวดหมู่เพิ่มถูกใจนะตัวนี้นะครับผมก็เลือกไปเลยนะ อ่าจากนั้นบริการตัวนี้จะมีหลายบริการให้กับเราได้เลือกใช้หลายบริการตัวนี้เลยนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับตัวนี้อ่าผมจะเลือกที่อ่าอันอ่าอันอันแรกนะตรงผมก็เลือกไปเลยนะครับตัวนี้นะอันแรกเลยนะผมเลือกไปเลยนะครับจากนั้นก็จะมีคำอธิบายตัวนี้ให้เราอ่านกันนะก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจเลยนะถือว่าเป็นคำอธิบายสำคัญมากๆเลยนะก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจเลย ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์นะก็คือเป็นลิงก์นะของ อ่าโพสต์อินสตาแกรมมาเลยก็ copy ลิงก์โพสต์มาเลยนะหรือรูปภาพนะสามารถใช้ได้นะก็ copy ลิงก์มาเลยนะครับจากนั้นก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ อ่าแล้วใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปได้เลยนะอ่าตอนนี้ผมการสักหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะจากนั้นเว็บไซต์ก็จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับก็กดสั่งซื้อไปเลยนะ อ่าในการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบนะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ววันนี้เลยก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ก็สามารถตรวจสอบประวัติการซื้อของคุณผู้ชมได้นะครับก็เข้าไปที่หน้าประวัติการซื้อตัวนี้เลยนะครับ อ่านั่นนี่จะเป็นหน้าประวัติการซื้อนะก็จะมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามา ก็สามารถคลิกเข้าไปนะเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะ อ่าส่วนตัวนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่าเราดำเนินการนะตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเอง แต่ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับผมจะแนะนำนะเมนูต่างๆเว็บไซต์ต่อเลยนะครับ อ่าเมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนะครับ อ่าก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางตรงนี้เลยนะ จะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับอ่าสามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยนะสามารถโอนเงินได้ฟรีก็สามารถโอนเงินได้ทุกธนาคารเลยนะครับ แล้วก็ชิวเพย์ตรงนี้ก็จะมีหลายธนาคารตรงนี้ที่เข้าร่วมนะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับโดยตู้เติมตรงนี้ด้วยก็สามารถใช้ได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นอั่งเปา wallet นะครับแล้วคริปโตนะครับคริปโตก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศนะ ก็สามารถใช้สกุลเงินนะของต่างประเทศได้นะครับพวก ยู เอส ดอลลาร์บิตคอยน์ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ อ่ะแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามคำแนะนำด้านล่างตัวนี้ไปได้เลยนะ อ่ะต่อมาด้านขวามือตัวนี้จะเป็นประวัติการเติมเงินนะ ถ้าเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นตัวนี้ให้กับเราได้เห็นแล้วว่าเราเติมเงินไปเมื่อไหร่นี่นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับ จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาเพื่อค้นหาบริการได้จากตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเลือกบริการทั้งหมดจากตัวนี้ก็ได้เลยนะ จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้แล้ว ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับก็สามารถเข้ามานะครับแล้ว copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลยนะ แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมนะครับได้ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นรายละเอียดในการให้เพื่อนก็สามารถเข้ามาเพื่ออ่านรายละเอียดตัวนี้เพื่อเข้าใจในการให้เพื่อนได้เลยนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูแล้วดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกก็สามารถเข้ามาเพื่อก็อ่าเพื่อดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะ ก็สามารถดาวน์โหลดดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android นะครับ แล้วก็ระบบ iOS เลยนะครับหรือ Play Store กับ App Store นั่นเองก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะ ถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาที่หน้าคำซื้อใหม่ตัวนี้ นะครับ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินก็คลิกเข้าไปเลยนะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลย จะมีช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะ ก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ อ่ะเพื่อการไม่เสียเวลานะเปิดขึ้นมาดูแล้วยอดไลค์ของเราเพิ่มมาเพิ่มมาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราอยู่ที่สิบนะครับ ก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะเพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นหรือยังนะครับ ก็กด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งไปเลยนะ อ่ะตอนนี้ยอดไลค์ก็ทำการเพิ่มขึ้นมาเป็นแปดสิบสองแล้วนะจากเดิมอยู่ที่ยี่สิบนะอ่ะตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นแปดสิบสองแล้วนะ มันจะเพิ่มมาแบบนี้เรื่อยๆจนครบเลยนะครับ อ่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการได้ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการได้ใช้บริการต่างๆเว็บไซต์นี้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะ จะได้ไม่เสียหายยุ่งยากนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ